ตรงนี้นะ ตรงนี้ อย่าว่าพี่น้องมัน อย่าว่าพี่น้องมันแหละ เอ้ย
ໂອ້ຍ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາກະເບ້ຍຜັກພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເບ້ຍຜັກມາໃໝ່ເນາະ ກ່ອນກິນເຂົ້າເຊົ້າ. ໄດ້ເບ້ຍຜັກມາເພີ່ມພີ່ນ້ອງ ຊື້ມາແຕ່ຕະຫຼາດມື້ເຊົ້າເນາະ. ອັນນີ້ເປັນໃນຜັກ ໃນຜັກກາດພີ່ນ້ອງ ຜັກກາດ.
ผักกาด ผักกาดตุงเนาะ คันบ้านเราเอิ้นก็ได้ มันจะออกคืนๆหั้นนะพี่น้อง
คอย มัด
เดี๋ยวเราจะกะเบี้ยมันก่อน อันนี้คือจะเฮ็ดตามที่เคยกะเด้เนาะพี่น้อง ตามที่เคยปลูกหั้นนะ <laughs> ก็ออกดีอยู่เดะล่ะ เพราะว่าในผักกาดอันนี้ค่อนข้างที่จะปลูกง่าย กะเบี้ยง่ายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะซักๆเป็นรูเป็นรู บ่ต้องตกรูนำหลายก็ได้ เอาถือว่าเอาสะสะมันนำเนาะ เพราะว่าเบี้ยมันจะถี่เกินไป
มันคือกดกดมันแหละ
กดให้เม็ดมันลงหลุม ปลูกมันเด้
ก็ให้มันลงดุ่มแม่
ก็จะจิ้มจิ้มจั่งซี้เลยพี่น้อง ใช้มือจิ้มเลยเนาะ <laughs> สำบาย ไวดี แล้วเราก็จะหว่านเม็ดมันลงนี่ ตามหลุมมันเนาะ อันนี้คือป๋องเดียวพี่น้อง เราจะบ่ค่อยหยอดใส่รูมันแบบอันนี้เด้อพี่น้อง เฮ็ดช้าช้าไปนำแหน่เนาะ เพราะว่าคันมันเกิดแล้วมันจั่งบ่ถี่ปานใด เบี้ยมันจั่งใหญ่ ยังเบิดเลยหลุมมันเราก็สะเอา เราก็จะถม กะเบี้ยมันก็สำบายเนาะพี่น้อง มันบ่ยากหรอกกะเบี้ยมัน
แอป
นี่เราเกิดเราค่อยจะอันนี้ นี่เดี๋ยวเนี่ย
แม่คือเฮ็ดแบบนั้นแม่
เฮ็ดแนวนี้เด้ลูก เฮ็ดแนวใด
เฮ็ดนี่มันก็เกิดขึ้นมาบ่แม่
โดย นี่แล้วเราก็
โดนัท
กะแล้วเราก็เอาน้ำรดชุ่มๆไว้พี่น้อง ประมาณ 2 วันเราจั่งมาเบิ่งอีก <laughs> ไอ้ป่องเดียว เดี๋ยวเราค่อยกะอีกป่องหนึ่งเนาะ ลาไปปิดน้ำให้แน่ละ สบายดีพ่อพี่น้อง สบายดี FC มื้อนี้สิมาอันนั้น กำลังสิเฮ็ดกินเช้าพี่น้อง กำลังมาแต่ตลาดแล้วก็วนนำสวนครัวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย กินเฮ็ดกินสวยเนาะมื้อนี้เนาะ สิตำบักถั่วพี่น้องกินข้าวเช้า ตำบักถั่วกินกับปิ้งไก่ มาลูกมา มา เดี๋ยวคีบเข้าไปใส่เลย โอ้ย เนียนเลย ขอบใจ ใส่เพิ่นเอาถังขยะมาให้ ปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไว้ก่อนไปเฮ็ดสวน เอาไฟอ่อนๆ พอดีเหลืองๆ แต่แซ่บ หอม ไอ้ไก่ตั้งแต่ไอ้รอนเพิ่นเฮ็ดให้แต่ตอนนั้นพู้นแหละ ยังบ่ทันได้เบิดพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตำบักถั่วบัดนี้ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย สวยแล้ว
สาวเหนียว สาวเหนียว สาวเหนียว
น้ำอุ่น
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป่าดู
โดย
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า
ป่าด้วงป่าด้วงกินข้าวเด้อ
เออปลาดุงกินข้าวเด้อน้ำขิง
มื้อนี้ ออกมากินข้าวอันนั้นข้างนอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีเนาะลมเย็นพี่น้อง แถมควันไฟอูด <laughs> จุดคอนใหม่ <laughs> อ่ะตัวนี้บ่รู้วะ
อืม
เอาใส่ไก่เออใส่ข้าวเนาะ เฮาคิดว่าตัวสิบ่อยากแล้วได้นี่ เบิดโดนัทไปสองก้อนลูกชิ้นอีกสามไม้เอ้ากินเบิดกินข้าวเบิดนี่อีกเก่งขนาด
มื้อนี้บ่ได้เอาไข่มาต้มหน่อยเนาะ
จากให้ช่องหน่อยก่อน
อ่ะ
ไข่ในห้างบ่เอามาต้มเนาะ
ได้จักหน่วยแล้วค่ะ ไข่อยู่ว่ามื้อนี้สงสัยยังบ่จำมักไข่สวย
อันนี้ไข่
มันขี่ไข่ช่องหน่วยบ่ มันขี่ไข่ช่องหน่วยบ่ เออ
ไก่เพิ่นได้พี่น้อง
มา
อยากกินไข่ก็ไปเก็บไข่พี่น้องเอ้ย
เก็บไข่มากินบ่ให้มันอันนั้นบ่เบิดเนาะ เลี้ยงได้หลายเราก็ เราบ่ได้เลี้ยงขายหั้นนะเนาะเราเลี้ยงกินเอาส่ำ มันได้จักหน่อย สะแสบผักอันนี้เนาะ
อืม
ผักยังง่ายพี่น้องผู้ใดเคยกินแซ่บๆ อ้อได้ผักอีกวัน
เอาไข่มา
อ่ะอันละ
อืม
แม่ใบม่วงบ่นี่
บ่มาดอก
ผักยำยะอยู่ว่ะ
ปิ้งเขียดเนาะเขียดหมู
จักหน่อยแล้ว
เอ๊ะ
น่าหอยน้ำมันเกี่ยวเขาแล้ว
เดี๋ยวเขาแล้ว
วักไว้ง่ายไว้แฉะ
เดี๋ยวเขาแล้วกับเขาอันนั้น ใหม่เนาะ
อืม
หยัดกับมันแหละ
โอ้ย
นี่แหละพี่น้องผักอันนี้มันจะปรุงในยาม เขาใหม่
วัก
นะคะ
ทุกหลอย
สำบายนั่งอยู่ข้างนอกก็ได้ เป็ดไก่บ่วน
ขังเพิ่นไว้เลย
<laughs> แต่ปกตินี่ค่ะบ่มีของอยู่บ่ตอดน้ำมือนำอันนี้แหละ
ย่างบนเปียะนะทาง
บ่เป็นตานั่งดอกแถวนี้เนาะ ขี้เต็ม
ข้าว นั่นข้าวเก่านี่ ข้าวนาแซง ยังใหม่อยู่ ยังขาวอยู่
ไปเบิ่งไก่
เบิ่งอีหยังล่ะ
เบิ่งหยัง
เบิ่งไก่จังเลย
ไข่จะได้มันเข้าบ่ได้แล้ว เพราะอัดเรียบร้อยแล้ว
เพราะอัดดีนะ
จะสิเบิ่งยังไง
อ่ะ ไปไป อีบของกินขนมแต่เช้า ของแม่ซื้อขนมมาฝากไปตลาด
ขนมกับลูกชิ้น
ปกติบ่ได้พ้อดอก ข้าวสวยเพิ่น จับดิ
บ่เห็นดอกหลาอยู่ห้างมันพุ้น
โอ้ เอาหน้ามาให้แม่บ่คะ ลูกสิถือให้แล้วมีดตัดหะลูก เจ้าน่ะกระดมคูบเฮ็ดจะได เดี๋ยวสิเอาไปตัดอีหยัง ฮะ ตัดกะวางไว้ก็บ่ไม่ได้ยากค่ะ ตุกะวางไว้ เอาหน้ามาให้แม่ โอ้ ขอบใจเด้อ โอ้ย หยอโตคักแน่ คอยากแน่ ถือมีดตัด มีดแตด คอมีคม ตักน้ำเย็นไว้ให้แม่พี่น้อง ลูกสิตัดเฮ็ดหยังน่ะคะ ฮะ มาดีมาปะ ปิดคลิปให้แม่มา สบายดีป่าลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย สบายดีป่าลูก ปิดคลิปให้แม่ก่อน เอาอีกนะ <laughs> โอ้ย เกาผมกะเพิ่นใส่กิบ กิบสีหยังอะ
กิบสีม่วง
ฮะ
สีม่วง
โธ่ ใส่เสื้อยูทูบคักเด้ ไผผากมาให้ ฮะ แม่นิง แม่มาปิดคลิปให้